สวัสดีครับ ในวันนี้เราจะมาลดเสียงเพลงอัตโนมัติ ด้วยการใช้งาน Ducker ในโปรแกรม DaVinci Resolve 19 ครับ ตอนนี้ผมมีวิดีโอที่วางไว้อยู่บนไทม์ไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นวิดีโอที่มีเสียงพูด ก่อนอื่นผมจะ playback วิดีโอต้นฉบับให้ดูกันก่อนนะครับ
จอดพักที่ปั๊มครับ น่าจะเป็นอำเภอพิบูลมังสาหาร
ต่อไปผมก็จะเอาเพลงมาใส่ครับ โดยไปคลิกที่เพลงแล้วก็ลากเข้ามาใส่ไทม์ไลน์แบบนี้เลยครับ และถ้าเรา playback ตอนนี้เสียงเพลงกับเสียงพูดมันก็จะตีกันครับ
จอดพักที่ปั๊มครับ น่าจะเป็นอำเภอพิบูลมังสาหาร
ต่อไปเราจะไปตั้งค่าให้เสียงเพลงที่อยู่ในแทร็กที่ 2 ลดลงอัตโนมัติทุกครั้งที่มีเสียงพูดนะครับ วิธีการทำนะครับ ให้ไปเปิดใช้งาน Ducker ครับ โดยกดไปที่หัวแทร็กที่ 2 ตรงนี้ครับ ที่เป็นแทร็กของเพลงครับ เสร็จแล้วก็ให้มาที่ Inspector ครับ เราก็จะได้เมนูแบบนี้ขึ้นมาครับ ให้ไปที่ Ducker ครับ แล้วก็กดเปิดการใช้งานเลยครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้เมนูเพิ่มขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตรงซอสเนี่ยให้เราเลือกไปยังแทร็กที่มีเสียงพูดครับ ที่จะให้มามีผลกับเพลงของเรา อย่างคลิปนี้ผมก็จะเลือกไปที่ Audio 1 นะครับ ซึ่งเป็นแทร็กที่มีเสียงพูดของผมเอง และในส่วนของ Duck Level ครับ ก็คือปริมาณการกดเสียงของเราครับ ว่าจะให้มันกดลงมากน้อยแค่ไหน ถ้าสมมุติว่าผมปรับไปทางขวาสุด เร่งไปจนสุดที่ 18 ซึ่งก็คือการกดเสียงลงไปให้เบามากๆ จนเกือบจะดับไปเลยครับ โอเค ผมจะตั้งค่าประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไป playback ดูผลลัพธ์ที่เราทำไปกันครับ
ตอนนี้เรามาจอดพักที่ปั๊มครับ น่าจะเป็นอำเภอพิบูลมังสาหารโทรไปหาเพื่อนแล้วครับ เพื่อนไปรอที่ปากเซ ของผมคาดว่าน่าจะประมาณ1 ชั่วโมงถึง
และตอนนี้เราก็จะเห็นว่าเสียงเพลงมันจะลดเองอัตโนมัติทุกครั้งที่มีเสียงพูดนะครับ และสำหรับการใช้งาน Ducker นะครับ เราสามารถปรับแต่งค่าต่างๆ เพิ่มได้นะครับ โดยไปที่เมนู Advanced ของ Ducker ครับ คลิกตรงลูกศรข้างหน้า มันก็จะขยายออกมา ในส่วนของการปรับแต่งค่าตรง Advanced นี้ เราสามารถปรับแต่งค่า Look Ahead Rise Time Hold และก็ Recovery ได้ ซึ่งการปรับแต่งตรงนี้จะเป็นการกำหนดค่าในการกดลดเสียงเพลง แล้วก็การคืนค่าการลดเสียงเพลง เราสามารถปรับแต่งตรงนี้ให้เหมาะสมกับการใช้งานได้ครับ และเพื่อไม่เป็นการพลาดคลิปการสอนใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ